สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร บริหารงานโดย นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ทุกวันอังคารของเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ แสดงความจงรักภักดีต่อ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทุกวันพุธของเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ ภายในบริเวณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร และคณะ จัดการอบรมนักศึกษา และเป็นประธานการเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่อง เพศวิถี แก่นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดโครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนางรัตนาพรล่าพรหม ข้าราชการครู เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สเต็มศึกษา โดยมีนางรัตนาพรล่าพรหม ข้าราชการครู เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ เจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอส่องดาว วันที่ สิบห้า และ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สำหรับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร นำนักศึกษาร่วมทัศนศึกษา ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร และวัดพระธาตุเรนู จังหวัดนครพนม วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร และคณะ จัดการประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิด ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับการนิเทศจากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดโครงการกิจกรรมเพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้สื่อออนไลน์ สำหรับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากร ตามหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะ การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับครูกศน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเปรมปรีดา โรงแรม เอ็ม เจ เดอะมาเจสติก สกลนคร วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต รายวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต รายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต รายวิชาภาษาอังกฤษ ของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร และคณะ ร่วมพิธีเปิดและชมการแสดงสินค้า โครงการส่งเสริมและต่อยอดอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ของกลุ่ม โอท็อป ประเภท ผ้าและอาหาร อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต รายวิชาภาษาไทย ของนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ดำเนินการทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ด้วยระบบ Digital Testing โดยได้รับการนิเทศตรวจเยี่ยมจากนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ สนามสอบโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมโครงการเข้าค่ายลูกเสือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เพื่อห่างไกลยาเสพติด มีจิตอาสา โดยมีนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ อุทยานแห่งชาติภูพาน ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ประกวดโครงงาน และประกวดร้องเพลง ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร